ลิเวอร์พูล 4 อิปสวิชทาวน์ 1 จะเก็บ clean sheet ได้อยู่แล้วนะครับ เกือบจะเป็นเกมที่ perfect อยู่แล้วเชียวทำไมผมใช้คำว่าเกือบจะเป็นเกมที่ perfect อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube โดยเฉพาะ YouTube ติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีขนมเครื่องดื่มอาหารหรืออะไรก็ตาม ที่อยากให้ผมช่วยโปรโมทสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นตรงนี้เช่นกันคำถามแรกก่อนเลยครับ รถแห่พร้อมหรือยัง คือเข้าใจครับว่าอาร์เซนอลเหลือ 10 คนและวูฟมันเหลือ 10 คนและชนะได้ใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในอาร์เซนอลฤดูกาลนี้นะครับ ไม่ใช่ทีมที่จะเป็นแชมป์แน่นอนอ่ะเดี๋ยวอันนั้นไปคุยกันในหลังเกมเนาะ คลิปนี้ขอคุยเรื่องลิเวอร์พูลอย่างเดียวครับ คือทำไมผมใช้คำว่าเกือบจะ perfect รู้ไหมครับ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะ2เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำได้ดีมากทั้งรุกและรับ โดยเฉพาะรับนะครับ ความเป็นจริงการยิงอิปสวิชได้ 4 ลูกผมมองเป็นเรื่องปกตินะครับ ยิงลิวได้ 2 ลูกเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดในลิเวอร์พูล2เกมล่าสุดคือ คุณรู้หรือไม่ครับว่า 2 เกม 180 นาทีบวกกับช่วงทดเวลาบาดเจ็บลิเวอร์พูลโดนคู่แข่งอย่างลิวที่ไม่แพ้ใครมา 21 นัดส่องไปแค่ 4 ครั้ง และวันนี้นะครับ พวกเขาโดนอิปสวิชทาวน์ส่องไปแค่ 3 ครั้ง เท่ากับว่า 2 นัดที่ผ่านมาเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยโดนคู่แข่งส่องไปแค่ 7 ครั้ง แต่อย่างน้อย แต่มันไม่น่าเสีย 2 ประตูเนาะเมื่อไปดูจากโอกาสยิงของพวกเขานะครับ แต่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะโดยเฉพาะวันนี้ ผ่านกลางมาได้โคนาเต้และฟันไดทำได้ดีมากๆนะลูกที่เสียประตูนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรเฮฟวี่เอเรียก็เบียดแพ้นะครับคือกันเขาอยู่ดีๆก็ปล่อยเขาหลุดเข้าไปมงก็เป็นความผิดพลาดที่มันไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับก็ต้องชมฝั่งอิปสวิชทาวน์ที่เอาจนได้นะอย่างที่ผมบอกนะครับคือการที่2นัดให้คู่แข่งยิงได้แค่7ครั้งผมถือว่าเกมรับลิเวอร์พูลดีขึ้นเยอะเลยนะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้บ้างครับก่อนอื่นไปดูสถิติโมซาลาห์กันครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะผ่านไป22นัดนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิง19จ่าย13 32 ประตูจาก22นัดไม่เพียงเท่านั้นครับถ้ารวมทุกรายการจนถึงตอนนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงไป23จ่าย17ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้บอลลอนดอร์ไม่ได้เด็ดขาดเพราะผมดูแล้วฤดูกาลนี้ไม่ต่ำกว่า60ประตูแน่นอนทั้งยิงทั้งจ่ายทุกรายการนะเพอๆแค่พรีเมียร์ลีกเนี่ยยิงอย่างเดียวเกิน30นะครับ คือแบบโหในจะแบบแต่ละลูกคือผมชอบลิเวอร์พูลอยู่ข้อนึงที่ผมชอบพูดเสมอคือเมื่อแบบผมชอบบ่นแมนยูหรือบ่นหลายๆทีมใช่ไหมครับว่าเวลาบอลมันไปอยู่นอกกรอบเขตโทษอ่ะคุณสังเกตไหมว่าจะเป็นกัปโปหรือใครก็ตามที่เป็นเกมรุกของลิเวอร์พูลจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวโรเบอร์สันหรือเทรนต์ต้อง cross เข้าไปให้เขาโหม่งในขณะที่ทีมกูเนี่ยไม่มีแต่ลิเวอร์พูลมีให้เห็นบ่อยแล้วมันดูสนุกนะครับบอลมัน cross เข้าไปแล้วมันดูสนุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ลิเวอร์พูลครึ่งแรกเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้อิปสวิชทาวน์ยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และยิงอยู่ฝั่งเดียว 9 ครั้งเข้ากรอบ 5 ไอ้เหี้ยแล้วนำไป 3-0 คือครึ่งหลังเนี่ยมันจะแบบไม่เชิงผ่องเกมอะครับ แต่เหมือนไม่ได้เน้นเท่าครึ่งแรกนะ ก็ 15 นาทีแรกลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยิงสักครั้งเลยนะ ในครึ่งหลังกลายเป็นอิปสวิชทาวน์ได้ยิง 1 ครั้งนะครับ แล้วแค่ครั้งที่ 2 ของการยิงเนี่ยกัปโปแม่งเพิ่มประตูให้ตัวเองเป็น 2 ประตู วันนี้ ดีละดีมากเลยแต่ละคนเนี่ยผมหา Man of the Match ผมยังลำบากใจเลยนะ คือโซบอสไลน์เนี่ยมี คือไปป้วนเปี้ยนมีส่วนกับประตูแทบจะทุกลูกใน ครึ่งแรกอะครึ่งหลังแม่งแล้วก็ในจากกัปโปยิง 2 อีกแบบมันเลือก Man of the Match ยากมากนะครับ ทีนี้ เกมเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่พูดถึงมากมายนะ เพราะเป็นเกมที่ไม่ได้หนัก ทีนี้เรามาพูดถึงการลุ้นแชมป์ดีไหม คืออย่างที่ผมบอกครับอาร์เซนอลอาจจะทำได้ดีอุตส่าห์กลับมาชนะได้ แต่เชื่อผมเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ พวกเขาตามลิเวอร์พูลไม่ทันหรอก ฉะนั้นครับแฟนลิเวอร์พูลครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับ ไม่ต้องรีบแห่ แต่เริ่มเตรียมผ้าพันคอ เตรียมเสื้อสลักเสื้ออะไรที่มันก็อะไรก็ได้ที่แม่งเกี่ยวกับการจะได้แชมป์ฤดูกาลนี้ทำได้เลย ถ้าอะไรที่ต้องแบบ pre-order นะ ยิ่งต้องทำได้เลยครับ เพราะอีกไม่กี่เดือนฤดูกาลจะปิดแล้ว พอปิดปุ๊บคุณจะได้มีเสื้อมีผ้าพันคอมีอะไรที่มาฉลองแชมป์ได้เลยก็ยินดีล่วงหน้านะ ไม่พลาดหรอกเชื่อกูเหอะนะครับ ไม่พลาดจริงๆนะเดี๋ยว